สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทดลองดูว่าน้ำผึ้งที่ซื้อมาว่าเป็นของแท้หรือเปล่า จะลองใส่ในตู้เย็นดูนะครับ ซื้อมา 300 กว่าบาท ผมจะใส่ในตู้แช่ดู ประมาณ 1 คืน ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่ง แล้วเรามาลองเปิดดูว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นของแท้หรือเปล่า ถ้าเป็นของแท้นี่มันจะไม่แข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองดูกัน เอาครับ เรามาดูน้ำผึ้งที่เราตั้งไว้เมื่อคืน ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกา 15 นาที อ๋อ เกือบ 24 ชั่วโมง เอา เรามาดูกันเลยครับ ครับ ก็ยังเหมือนเดิม ไม่แข็ง ถือว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ ลองเขย่าดูครับ ไม่แข็งตัวเลย ก็ของแท้แน่นอนครับ